สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้อยู่กับพี่ดีซีดในร้าน DDEEDSHOP นั่นเองวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะมาสุ่มไก่ตันกันวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะสุ่มไก่ตันอะไรแต่ก่อนอื่นเราจะมาแจกโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่ขอรีวิวร้านพี่ก่อนตอนนี้ร้านพี่ก็มีไก่ตัน blox fruit ไก่ตันเผ่า วี สี่ แล้วก็รหัส map All Star แล้วก็ map ส้วมขายนะทุกคนตอนนี้มีสาม map มาจัดกันได้ส่วนใครเป็นสายเติมก็มีบริการฟาร์มและรับกด game pass นะทุกคนมีขายเพชร map ส้วมด้วยมาใหม่บริการฟาร์มก็มี All Star กับ blox fruit นะน้องๆมีฟาร์มทุกอย่างเลยมาใช้บริการกันได้ร้านของพี่เองรับกด game pass ด้วยไม่โกงแน่นอนน้องๆพี่จดทะเบียนการค้าแล้วเห็นไหมคนติดตามหมื่นสองแล้วเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปเองน้องๆตอนนี้มีแจกไก่ตันผลจิ้งจอกอยู่ด้วยไปเล่นกันได้โอเคเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยโค้ดก็คือ DDEEDSHOP โนหนึ่งนั่นเองนะน้องๆนี่โค้ดดูชัดๆโค้ดมีจำนวนจำกัดนะกดติดตามช่องพี่แล้วก็กดกระดิ่งเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดอีกแต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ไปกดติดตามเพจไว้เพราะว่าแจกโค้ดทุกวันที่เพจกดใช้โค้ดเลยก็จะได้มาฟรีทุกคนเก้าเครดิตจากนั้นแล้วก็มาสุ่มไก่ตันกันวันนี้จะมีไก่ตันผลเทพที่พี่อยากสุ่มจะการันตีผลแดงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครั้งละห้าบาทนะทุกคนแต่เมื่อกี้เราได้มาฟรีเก้าบาทโอเคเรามาสุ่มกันเดี๋ยวพี่สุ่มทีเดียวสิบครั้งไปเลยนะน้องๆโอ้โหห้าสิบเครดิตอะมาดูกันจะได้ไหมแต่ถ้าใครมีตังค์ถึงก็ไปซื้อเอาดีกว่านะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนโมจิตื่นดาบคู่เก้าสิบเก้าเครดิตเองนะทุกคนน่าจะถูกที่สุดแล้วนะเพิ่งเคยเห็นผลเสือก็ราคาเก้าสิบเก้าเองนะผลจิ้งจอกนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าอันนี้แพงไปหน่อยผลจิ้งจอกจะมีร้านไหนราคาถูกเท่านี้ไหมน้องๆคอมเมนต์บอกพี่ทีเดี๋ยวพี่ปรับราคาลงเลยและพี่ก็มีรหัสคนรวยขายด้วยนะอันนี้ก็มาดูได้นะครับแต่ว่ามันแพงนิดนึงแต่ว่ามันคุ้มนะน้องๆแล้วก็จะมีเป็นกล่องสุ่มด้วยนะทุกคนนี่ใครอยากได้ผลถาวรนะกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามีโอกาสได้ผลถาวรนะทุกคนได้ผลจิ้งจอกมานี่โคตรคุ้มเพราะว่าถ้าเติมเองอ่ะเกือบพันโอเคเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มทีเดียวสิบครั้งไปเลยนะทุกคนกดซื้อสินค้านะครับจัดไปมาดูได้เลยทุกคนได้ไก่ตันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เข้าเกมให้ดู เข้าเกมมาแล้วนะทุกคนก็เป็นโมจิตื่นจริงๆด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เป็นเผ่า วี สาม นะโมจิตื่นทุก skill ไหมเดี๋ยวลองกด skill ดูก่อนกดกดดูนะครับทุกคน skill V ก็โอเคได้เต็มน่าจะตื่นทุก skill นะครับนี่ไงตื่นทุก skill เลยนะทุกคนแล้วก็มีดาบโอเด้ง mastery ตันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีสมอเรือด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีดาบโยรุจิ๋วด้วยดาบโยรุจิ๋วนี่หายากนะทุกคนแล้วก็ mastery skill ครบเลยนะครับไอ้ mastery สามร้อยเลยทุกคนใช้ skill ได้ครบเลยแล้วก็สมอเรือ mastery ครบไหมมีกระจกด้วยนะทุกคนเอาไปทำเผ่า วี สี่ ได้นะครับสมอเรือก็ mastery ครบเลยนะครับน้องๆโคตรตึงโคตรคุ้มเอาไปทำเผ่า วี สี่ ต่อได้เลยนะเนี่ยใครอยากจัดตามนะครับมาตรงรหัสเกมนะทุกคนแล้วก็ไก่ตัน blox fruit นะเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับมันจะมีสุ่มนะพวกนี้ก็คือสินค้าซื้อแล้วได้เลยส่วนอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มสำหรับคนงบน้อยแต่อันนี้เอาไว้สุ่มเล่นๆนะทุกคนสุ่มมีเกลือเมื่อกี้พี่สุ่มอันนี้มานะครับน้องๆแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มเยอะนะถ้าน้องๆมีเงินถึงอ่ะน้องๆไปซื้อเลยดีกว่าฝากร้านพี่ด้วยนะครับใครสนใจก็เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาแจกโค้ดใหม่คลิปหน้า